ที่มาถึงคำพูดที่ เกิดพูดสรุป ขึ้นมาว่าตายเสียก่อนตาย หรือว่า อยู่เหมือนกับตายแล้วหรือตายเสียก่อนตายหรือตายเสร็จสิ้นแต่ในตัวแต่หัวทีนี่มันยิ่งหมายลึกขึ้นไปอีกถึงว่า ไม่มีตัวกูไม่มีของกู ซึ่งเป็นภาวะของพระอรหันต์ของความเป็นพระอรหันต์เป็นภาวะของความเป็นพระอรหันต์คืออยู่โดยไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวกูของกู ไอ้ตายอย่างนี้มันเป็นภาษาพิเศษยิ่งขึ้นไปอีก คือว่างจากตัวกูไม่มีตัวกูว่างจากตัวกูนี่ เมื่อไม่มีภาษา เฉพาะ ของตัวจะพูดก็ต้องพูดภาษาชาวบ้านว่าตาย ตายแห่งตัวกู หรือพูดให้ดีหน่อยไม่ให้ ไม่ลึกลับนักก็พูดว่าว่าง ว่างจากตัวกูไม่มีตัวกู พอพูดว่าไม่มีตัวกูชาวบ้านก็ต้องเรียกว่าตายเสมอ นี่มันพูดกันยากระหว่าง ผู้รู้กับผู้ไม่รู้ เพราะความสับสนแห่งภาษาอย่างนี้